สวัสดีค่ะ เบญจมาพรที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันเซลส์สาขาหนองแขม วันนี้จะพามาแนะนำการเปิดฝาท้ายในรถยนต์นิสสันเทอร่านะคะ การเปิดฝาท้ายของรถยนต์นิสสันเทอร่ามีได้ 4 รูปแบบนะคะ ชมการเปิดฝาท้ายแบบที่ 1 นะคะ เป็นการเปิดจากปุ่มสัมผัสภายในนะคะ และสามารถปิดฝาท้ายได้จากภายในเช่นกันนะคะ วิธีที่2นะคะ เป็นการสัมผัสจากปุ่มยางด้านฝาท้ายนะคะ และปิดจากฝาท้ายเช่นกันนะคะ วิธีที่3นะคะ การเปิดจากตัวรีโมทนะคะ โดยการกดปุ่ม Unlock ติดต่อกัน 3 ครั้งนะคะ และสัมผัสปิดจากฝาท้ายเช่นกันค่ะ วิธีที่ 4 ใช้เท้ายื่นไปใต้กันชน และนี่คือการเปิดฝาท้าย 4 รูปแบบนะคะ ขอบคุณค่ะ